จากในสถานีสยามค่ะ เดินไปเที่ยว Skywalk กันนะคะ พยายามจะหลบผู้คนค่ะเกรงใจ นี่ค่ะ จากในสถานีสยาม เดินออกมาข้างนอกแล้ว ถ่ายจาก Skywalk ออกไปเลยค่ะ ดูบรรยากาศวันนี้สิ ฝนตกรถติด เราอยู่บน Skywalk สยามนะคะ อันนั้นก็คือ สยามพารากอนค่ะ เดินชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ จาก บี ที เอส สยาม เดิน Skywalk จะไปเที่ยวสี่แยกราชประสงค์ค่ะ ดูบรรยากาศในใน Skywalk นะคะ แล้วถ่ายย้อนกลับไปให้ดูนะคะ เราเดินมาหยุดตรงกลางแล้วเมื่อกี้นี่ค่ะสถานีสยามที่เราเดินออกมา ดูรถสิฮะติดมากๆเลย อันนั้นสยามพารากอนค่ะ ห้างสยามพารากอนนะ บรรยากาศน่าเที่ยวไหมคะ ข้างบนจะเป็นทางรถไฟฟ้า สองชั้นเลยนะ เรารอดูรถไฟฟ้าไหม เพราะสถานีสถานีสยามนะคะ จะมีชานชาลาสองชั้น สี่ชานชาลาค่ะ เป็น สถานีกลางเชื่อมต่อ กรุงเทพ กับทางด้านปทุมกรุงธนบุรี เพื่อนๆดูรถที่รอออกจากสยามพารากอนสิฮะ เห็นติดอยู่บนถึงชั้นสามชั้นสี่ของลานจอดรถเลยนะคะ มีรถไฟฟ้าวิ่งเข้าสถานีสยามหนึ่งขบวนแล้วนะคะ นั่นนั่น ขบวนนี้ไปทางเคหะนะคะ วิ่งเลียบสุขุมวิทไปค่ะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆดูบรรยากาศผู้คนในสกายวอล์กนะคะ เมื่อกี้เราโดนฝนหยดใส่ด้วยแหละ
ก็จะจำไว้ว่าอย่าหา
ดูผู้คนที่ใช้สกายวอล์กนะคะ
เที่ยวไหน
อันนี้จาก บี ที เอส สยามมุ่งหน้าสี่แยกราชประสงค์ค่ะ
ออกกำลังกาย
ดูผู้คนที่ใช้สกายวอล์กนะคะ เยอะแยะเลย
ไม่แต่ว่าแบบอยู่กรุงเทพอะเดินแบบเยอะ
นักท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะ
เดินแบบเป็นชีวิตประจำวัน
ทางเดินตรงนี้จะผ่านเซ็นทรัลด้วยนะคะ ใครที่แบบเออลง ที่สยาม เที่ยวย่านสยามเสร็จ จะมาเที่ยว เซ็นทรัลก็เดินตามสกายวอล์กมาได้เลยค่ะ จะมีป้ายนะคะ กว้างมากนะคะ บนสกายวอล์ก เรามาดูข้างทางดูบรรยากาศกันนะคะเพื่อนๆ ดูดูดูมอเตอร์ไซค์สิคะเต็มลานจอดเลย มีเพื่อนๆนั่งรอรถประจำทางกันอยู่นะ รถติดค่ะฝนตก อันนี้จะเป็นตึกของ Central WOrld แล้วนะคะ อยากอยู่โรงแรมสูงๆนั่นน่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศบนสกายวอล์กนะ แต่เอ๊ะ ทำไมพวกขอทานเยอะจังเลยอ่ะ เป็นระยะระยะเลย เขาไม่ให้เราทำบุญกับขอทานพวกนี้ไม่ใช่หรอ หรือเปล่า บรรยากาศผู้คนบนสกายวอล์กค่ะ ฝนไม่ตก หมายถึงว่าตกแต่เราไม่เปียกนะคะ เดินผ่านตรงนี้ด้วยค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เดินอยู่บนสกายวอล์กวิวดีนะคะ ฝนตกค่ะ บรรยากาศในสกายวอล์กนะคะ ผู้คนมากมาย Central WOrld ค่ะ มีรถกำลังออกจากห้าง ติดเช่นเคยนะคะ เยอะแยะเลย เจ้าหน้าที่กำลังโบกรถให้นะคะ จากรถที่อยู่ใน Central WOrld จะออกสู่ถนนสุขุมวิทนะคะ เจ้าหน้าที่กำลังอำนวยความสะดวกอยู่ ปิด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 เลย ถึงเซ็นทรัลแล้วค่ะ เราเข้าไปเที่ยวทางนี้ได้เลยค่ะ ถึงทางเข้าห้าง Central WOrld แล้วนะ แต่มันมีทางเข้าอีกทางหนึ่งนะ ทางเข้าหลายทางค่ะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลความสะอาดอยู่บน ทางเดินเซ็นทรัล เอ้ย ทางเดินสกายวอล์กด้วยนะคะ อันนี้ตลอดแนวเป็นห้างเซ็นทรัลนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย จะเป็นทางเข้าห้างเซ็นทรัลอีกทางหนึ่งค่ะ ย่านนี้เป็นย่านที่น่าเที่ยวมากๆนะคะ สะดวกสบายทุกอย่างเลย ยาวๆไป เนี่ยค่ะ รถที่กำลังจะออกจากห้างนะคะ ก็บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศฝนตกฝนตก แต่ตกไม่หนักนะคะ ปกติฝนไม่ตกรถก็ติดอยู่แล้ว พอตกก็ยิ่งติด อลังการไหมคะ Central WOrld โอ้โห Skywalk เป็นทางที่น่าเดินมากๆเลยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็น Central WOrld นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโรงพยาบาลตำรวจค่ะ Skywalk อะไรจะหรูหราป่านนี้เนาะ เดิน Skywalk มานะคะ นี่เป็นทางเข้า Central WOrld ทางทางที่สามแล้วค่ะ สะดวกมากๆนะ นี่ค่ะ Central WOrld เซ็นทรัลเวิลด์เลยนะ ถึงสี่แยกราชประสงค์แล้วค่ะ ลาเพื่อนๆไปที่บรรยากาศตรงนี้นะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ ที่นี่กรุงเทพนะ